สบายดีเนาะมื้อนี้ทางทีมงานของบริษัทเรางามของเราได้มาติดตามผลงานที่เราเคยได้มาถ่ายทำฟังสองเดือนแล้วนี่มื้อนี้คือเรามาเก็บกำข้อมูลสุดท้ายที่อ่าอีกบ่นานเพิ่นจะได้เก็บเกี่ยวนาทงนี้ที่เราได้มาลง อันนี้คือทานนางอ่าเสวยสุขที่เพิ่นเคยไปเอาปุ๋ยเฮามาใช้และช่วงนี้อยากให้เพิ่นให้คำเห็นอีกเบิ่งว่าอ่าแต่ก่อนตอนนั้นกับตอนนี้ต่างกันแบบใดมาถึงปัจจุบันนี้
นาตายแล้วน้ำท่วมนั่นน่ะ คิดว่าสิบ่มีมื้อนี้แล้วปูนหลายเติบได้ แปดสิบเปอร์เซ็นต์พุ่นได้นี่น่ะเขียวต่อเนื่องมันบ่ได้อัน
เจ้า
แดงแล้วมันเขียวต่อกันเลย
เจ้า และดินกับเปื่อยซุยมีขี้กระเดือนหลายขึ้นกว่าเก่าเนาะ
เขียวแล้วมันจะเหลือง
เจ้า
เหลืองแล้วเฮาใส่ปุ๋ยอีกมันยังค่อยเขียวขึ้น อันนี้มันบ่มันบ่เป็นแล้วนั่นมันจะไปเขียวไปเลย
อันนี้ก็อีกจุดหนึ่งที่ว่านาของพื้นที่เสียหายจนนะบกลางต่อเอาตัวนี้คือเป็นตัวที่เสียหายหลายที่สุดก่อนที่เขาจะมาบันทึกตัวนี้
มันอยู่ มันอยู่ต่ำกว่าหมู่เด้
และเป็นตัวที่ต่ำที่น้ำท่วมหลายบ่ได้กลางต่อเอานาให้นี่แล้ว ปัจจุบันนี้คือมันจะงามกว่าหมู่แล้วก็คือให้เพิ่นบอกว่าความงามของมันขนาดใดกับนาให้นี่ถ่ายพี่
นาให้นี่มันเกือบอันสิตายหมด
เจ้า
เดี๋ยวนี้มันได้ดีกว่าหมู่ตัวเทิงยังบ่ทอตัวนี้ซ้ำเพอตัวนี้มันเป็นไร่ที่ลุ่มสุดหมู่แล้ว
เจ้า เจ้า ไปไปไปบ้าน
น้ำท่วมเหยียบหลายกว่า
เจ้าตัวตัวนี้ถือว่าความเสียหาย
หลายกว่าหมู่
เกือบเบิดเลยแม่นบ่
เกือบเบิดเลย
ปัจจุบันเป็นจังได
ปัจจุบันนี้มันขึ้นงามกว่าหมู่
งามกว่าหมู่โอ้เพราะหยังได้ตัวนี้
งามกว่าหมู่ เพราะว่าเฮาใส่ปุ๋ยเด้
คือปุ๋ยของอาซิกของพวกเขาที่ได้ห้ามมากผลแบบเกินหน้าเกินตา
เกินคาด เกินคาดหมายห่วงก็ยาวอีก
คือนาทงนี้เพิ่นบ่ได้กลางตัวจะเอาเลยมันบ่นาให้สุดท้ายนี่
เพราะว่ามันตายแล้วนี่เด้
โอ
มันเป็น้วางเป็นวางนี่คือเห็นนี่แหละ
เจ้า เจ้า แต่ปัจจุบันนี้มันเลยเกิดขึ้นมางามกว่าหมู่
งามกว่าหมู่
เจ้า นี่ก็อีกพันหนึ่งที่ว่าทางฟากนั้นที่เข้าเพิ่นเสียหายคือเพิ่นที่เอามาปลูกนํกัน ปัจจุบันนี้ของเฮาที่ใส่ปุ๋ยของเฮานี่ มันจะเม็ดมันจะเป็นเม็ดเป็นมาก
เป็นแนวนี้แหละ
มันจะบ่รีบมันจะบ่เน่าเนาะแต่ของเพิ่นที่เป็นพันธุ์เดียวกับตัวนี้ที่เฮากำลังทายอยู่นี่ เดี๋ยวจักหน่อยเฮาจะพาเข้าไปเบิ่งว่ามันเป็นจังไดเพราะว่าปุ๋ยของที่มาใส่กับอ่าข้าวที่
ปุ๋ยของเรา
ฟากนั้นที่เสีย แต่ของเฮากลับงาม เดี๋ยวอีกหน่อยเฮาจะย่างไปเบิ่งเนาะอ่ะ อันนี้ก็เป็นอีกอันนะให้หนึ่งเป็นของอ้ายอย่างเนาะขอ
ให้ประลัดทองครอบครัวทวีทรัพย์
ปลาทอง ขอบทวีศัพท์เจ้า
แต่ว่ามาปีนี้เลยมาเปลี่ยนสูตรอ่านะศูนย์ศูนย์แปดศูนย์ศูนย์
เป็นเคมีเนาะ
เป็นเป็นเคมีเนาะ
เจ้า
แล้วก็เลยเฮ็ดให้เขาของข้าพเจ้านี่บ่งามคือว่า
ปรับปรุงดินเลยเนี่ย
คือว่า อันอันยกตัวอย่างว่า เขาของข้าพเจ้าเนาะแต่ว่าอันอันการเดียวกัน
พันเดียวกัน
ตัวนี้มันอินทรีย์เคมีแต่ว่าเขานี่มันพันธุ์อันเดียวแต่ฉะนั้นอยากให้พี่น้องหันบ่แม่นว่าโฆษณาเนาะอยากให้พี่น้องหันมา มา
ลอง
มาลองอันปุ๋ยอินทรีย์เคมีตัวจริงและของลาวเฮาผลิตเองอยู่เมืองลาวบ่แม่นว่าบ่ขายหยอง
ลองเบิ่งตัวตัวจริงเจ้า เจ้า นี่ นี่คือ อ่า เข้าพันธุ์เดียวกันครับตัวนี้ แต่ว่าตัวนี้ใช้ปุ๋ยอินทรีย์เคมีของบริษัทอาซีของเรา
แม่นน่ะ อ่า
อันนี้เป็นข้าวพันธุ์เดียวกันที่มือข้าพระเจ้าถือและมือของอ้ายถือนี่แม่น
ข้าวพันธุ์เดียว แม่นแหละ
อ่า เพิ่นใช้อ่าของเคมีทั่วไป
แม่นแหละ
และผลแตกต่างผลได้รับของเพิ่น
อ่าเป็นคืออย่างนี้
จะบ่ จะบ่คือกันกับของเราเลยเนาะ
คนละพวงเลยเนาะ
<laughs>
เจ้า อันนี้เป็น
เอาทั้งสอง
เป็นความแตกต่างของมันว่าซั่นซะ
เพื่อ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 แยกนะว่ายังไงรู้จักว่า
เจ้า
เพื่อประชาชนเฮาผู้อันสมใส่เคมีและอินทรีย์
เจ้า
เนาะ ให้ให้เบิ่งตัวจริง
ตัว ตัวนี้มันก็ปรับปรุง
เจ้า นี่ก็อีกให้หนึ่งที่ท่านนางเสวยสุขเพิ่นได้เอาปุ๋ยของเฮามาใส่ทั้งสูตรหนึ่งและสูตรสองปัจจุบันเพิ่นจะได้เก็บเกี่ยวแล้วและมากผลที่เพิ่นเคยเห็นผ่านมาลองถามเพิ่นเบิ่งว่าตะกี้เป็นจังไดเนี่ย
คือถือว่าห่วงยาวเนาะ
แล้วเม็ดมันเป็นจังได
เม็ดมันก็ตึงดีอยู่ได้นี่ได้เห็นเห็นได้น้ำหนักได้
ได้ได้น้ำหนักบ่ เจ้า
เขาเกี่ยวแล้วมันหนักอยู่ได้
อืม แล้วการที่แต่ละปีห่วงมันเคยยาวและงามแบบแบบนี้บ่
บ่บ่บ่
อ๋อปัจจุบันหลังจากใส่ปุ๋ยเฮาเบิดสองสูตร คือหมากมันจะเต็มเม็ดเต็มหน่วยห่วงยาวหมากตึงเนาะ
ส่งสูตร ห่วงยาวหมากตึง
เจ้า อันนี้ก็คือคำคิดคำเห็นแล้วก็ข้อแตกต่างที่
เพราะว่าตัวนี้เฮาก็ขี้ไล่คือกันได้จังมาใส่นั่นได้ตัวขี้ไล่ก็มุ่งแล้วได้
เจ้า เจ้า โอ้
ตัวมันบ่ขึ้นนะ
จนนะบ่จื้อเนาะเพราะว่านาแปลงนี้แต่ก่อนที่เฮามาหั่นคือ มันจะเหลืองจนจะตายแล้วตัวนี้ก็ได้
ตัวขี้ไล่ก็มุ่งมันสิตายคือกัน
คือมันบ่งามบ่งามคือของบ่อื่น
อย่ามาใส่สูตรโซ
หลังจากมาใส่ปุ๋ยอินทรีย์เคมีของบริษัทอาซีของเฮาเนาะคือสูตรหนึ่งและสูตรสองปัจจุบันหมากมันออกมาแบบเต็มเม็ดเต็มหน่วยคือหมากหมากใหญ่หมากตึงห่วงยาวได้น้ำหนักว่าซั่นซะแต่ก่อนหั่นคือมันจะเหลือง
หนึ่ง คืนมาใหม่ มันเลือก
เนาะแต่ก่อนฟากนั้นอาจจะงามกว่าตัวนี้
งามกว่าแท้
บ่แม่นแปลงที่ข่อยว่าฟากนั้นงาตัวนั้นงาม
ตัวหนึ่งเหลืองตัวนี้
ตัวนี้ขี้ร้ายเห็นบ่
เออ
โอ้
ให้นี่แล้ว
แม่นบ่
ตัวข้างนี้เหลืองข้างนี้เขียวในซ้ำ
<laughs> แม่นะ ข้างนั้นแต่ก่อนจะเขียวข้างนี้จะเหลือง ตัวที่ข้าพเจ้าเคยมาเอาข้อมูลตะกี้เนาะว่าข้างนี้มันบ่งาม แล้วเอาปุ๋ยเฮาใส่ซะให้มันฮู้ว่ามันงามหรือบ่งาม ปัจจุบันมันงามอีหลี